สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ วันนี้เราก็จะมารีวิวของเล่นใหม่นะครับ ขุดฟอสซิลไดโนเสาร์ครับ
อืมคุณฟาซิลนั่นเองนะคะ ด้านหลังก็จะมีว่ามีแบบไหนบ้างนะคะ
แล้วของเรา
ตอนนี้เราได้แบบตัว C นะคะ อ่า ตัว C คืออะไรคะ
สเต็กกูสลัด
ตัว C คือตัวนี้ค่ะ อ่า เดี๋ยวเนี่ยค่ะ อ่า งั้นเดี๋ยวเราจะให้พี่ก๊อฟแกะเลยนะคะ
ค่ะ
แกะอันเลย แกะยัง แกะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่า อ่า ปิดสกอตเทปมาอย่างดี แล้วก็พวกเราซื้อมาจาก ซี เอ็ด Book นะคะ และร้านค้าทั่วไปก็อาจจะขายอยู่บ้างนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีเดี๋ยวนะคะ มีอะไรเอ่ย อุปกรณ์มาให้พวกเราด้วยนะคะ นะ อ้าว งั้นเราแกะมาเลย อ่ะ ดึงมา อืม นี่เรากำลังดึงออกมานะคะ โอ้โห หนักมากเลยค่ะ นี่ เอาให้เพื่อนๆดูเลย
อ่าฮะเป็นอุปกรณ์เยอะแยะมากเลย
ใกล้ๆเลย เนี่ยค่ะ เหมือนตามในกล่องเลยนะคะ มันก็จะมีแว่นขยายนะคะ แล้วก็แปรงใช่ไหมคะ ก็ที่ขุดนะคะ ทั้งสองอย่างนะคะ อ่ะ เราก็จะเริ่มมาแกะเลยนะคะ แต่ว่าขอแนะนำก่อนว่าถ้าสมมุติว่าเราเล่นในห้องนะคะ ไม่ควรจะเล่นบนพื้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวดินก็จะเลอะอะไรอีกถูกไหมคะ เราก็จะมาเล่นในกล่องนะคะ อาจจะเป็นกล่องที่ไม่ใช้แล้วหรือว่าอะไรที่มันสามารถทิ้งได้ง่าย ๆนะคะ อ่ะ ตอนนี้เรากำลังแกะแล้วนะคะ
นี่ตะปู
ไว้ตอกนะคะ เขาจะมีค้อนมาให้ อ่ะ หยิบค้อนมา ค่ะ นั่นแหละค่ะ เราก็จะตอก แต่ว่าเราก็ต้องระวังความแหลมคมของตะปูด้วยนะคะ อันนี้คือ แปรง แปรงให้เพื่อนๆดูก่อน เอาดูลงมาเลย
นี่ฮะ
นี่ค่ะ แปรง นะคะ แปรงนะคะ
ปัดวัดเอาครับ
อ่าไว้ปัด ปัดว่า เฮ้ย นี่มันใช่ซากหรือยังเนี่ย เนี่ยนะคะ ก็นี่ก็จะเป็นที่ขุดนะคะ ที่ที่ให้เราขุดลงไป แล้วก็สามารถดูแว่นขยายได้ ขยายได้จริงๆนะคะนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูคลิปต่อไปว่าเราขุดกันยังไงนะคะ อ่า ไปดูคลิปต่อไปกันเลยค่ะ